ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็ จะพามาดูรายละเอียดนะครับตัวนี้เป็นโครง เต่าสวมมงกุฎนะครับก็คลิปที่แรกก็ทำไว้แล้วคลิปหนึ่งนะครับก็จะพามาดูรายละเอียดสักนิดนึงนะครับ เผื่อเพื่อนๆนะครับในช่อง YouTube ต้องการที่จะทำนะครับ <coughs> ตัวนี้ใช้เครื่องมิตซู 12 แรงม้านะครับ ก็จะสังเกตเห็นง่ายๆแท่นเครื่องนะครับยกสูงมากเลยนะครับ ทำไมถึงยกสูงนะครับเพราะว่าฐานล้อ แคบนะครับ แคบมากนะครับ95 เซนนะครับ ก็ ต้องยกเครื่องนะครับเพราะว่า ตัวนี้นะครับจะติดล้อนะครับ ก็เลยต้องยกสูงนะครับ เครื่องจะอยู่สูงนิดนึงนะครับ ก็สาเหตุเนื่องจากฐานล้อแคบนะครับ ถ้าเป็นรุ่นสตาร์ทมือก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับตัวนี้ก็น้ำหนักก็จะอยู่บนนิดนึง นะครับ เวลาเราใช้งานต้องระวังพลิกคว่ำนะครับเพราะว่า ล้อแคบมากนะครับ95 เซนนะครับ คานหน้านะครับคานหน้าก็เป็นงานสร้างเองนะครับตัวนี้ก็ปรับได้นะครับ ทำให้ล้อทางซ้ายทางขวาทางออกได้นะครับ เป็นของโตต้านะครับ Mighty X นะครับตัวนี้นะครับคาน ตัวชุด คันชักคันส่งนะครับก็ดัดเข้ารูปนะครับ ตรงนี้ดัดเพื่อหลบล้อด้วยนะครับเพราะว่าเวลาวงเลี้ยวล้อเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะต้องหลบ นะครับ กระปุกก็เป็นของ โตต้าไมตี้นะครับ ชุดปั๊มไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคันเร่งนะครับ ไว้ล็อกการทำงานนะครับไว้ เราไม่ต้องเหยียบนะครับ ด้านล่างก็จะมี คันเร่งเท้าด้วยนะครับ ก็เวลาเราขับนะครับเราก็อยากใช้นะครับ ก็จะสัมพันธ์กันนะครับ เราเร่งมือนะครับก็จะไป สัมพันธ์กับเร่งเท้าด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแว่นคันเร่งนะครับ ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็น ระบบ เหมือนลักษณะระบบคลัตช์นะครับแต่ว่าถ้าเราเหยียบลึกนะครับก็จะเป็นเบรกในตัวนะครับเพราะว่าเรามีสายพานตัวนี้นะครับ ไปกดที่ร่องมูเล่หลังนะครับ ช่วยให้รถหยุดได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรกนะครับ เราจะมองยากนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรก นอกนะครับ จานมูเล่นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยได้อีก นะครับสำหรับเบรกนะครับ กระบอกไฮดรอลิกนะครับยึดกับตัวคัสซีตัวโครงนะครับ แล้วก็ค้ำยันไว้ด้วยนะครับ พวงมาลัยเป็นของนิสสันนะครับ กระปุกล่างเป็นของไมตี้นะครับก็เอามาดัดแปลงเข้ากันนะครับ ลูกหมากก็เป็นของ ไมตี้นะครับทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปั๊มไฮดรอลิกนะครับ แกนเดียวนะครับมีที่ยกอยู่อันเดียวนะครับ ระบบยกนะครับ ก็จะเอาเหล็กคัสซีหน้า2นะครับ ใส่บูชตาเหลือกนะครับไว้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบูท1นิ้วนะครับฝังไว้ด้วยนะครับฝังไว้ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วเราก็ใส่สลัก1นิ้วเข้าไปนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ ตัวที่ฝังเป็น3นิ้วนะครับแต่ตัวนี้เราตัดครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นไว้เป็นวงแก่งของแขนนะครับ ก็เป็นชุดยกหลังนะครับตัวนี้ นะครับก็เป็นหางนะครับของเต่าสวมมงกุฎเลยนะครับแต่ผมไม่ได้ตัดออกนะครับ ตัดออกเป็นบางส่วนนะครับเพราะว่าเราจะมายึดตัวนี้ ยึด ชุดยกหางนะครับชุดขาไก่นะครับ ชุดยกขาไก่ เพราะว่าถ้าเราไม่ต้องไปหาเหล็กมาเพิ่มนะครับเราใช้ตัวเดิมเลยนะครับ ถามว่าแข็งแรงไหมนะครับเป็นเหล็กพับ หนาประมาณ4-5 มิลนะครับหรือ6 มิลนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ คูต้านะครับ เราเอามาประกบกันสองข้างนะครับเพื่อใส่สลัก นะครับ เราก็ไม่ต้องไปดัดแปลงแต่ด้านหลัง พื้นที่ด้านหลังไว้ ใส่ถังน้ำนะครับเลยไม่ได้ยันเอาไว้นะครับเจ้าของสั่งนะครับ ไม่ได้ยันลงมาตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะไปใส่ถังน้ำนะครับกลัวจะเกะกะนะครับก็เลย ต้องไม่ได้ยันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ ไปใส่กระทู้ผานด้วยนะครับ สองด้านนะครับตัวนี้นะครับ ระบบเกียร์นะครับก็เกียร์ออกข้างนะครับเพราะว่า ยกด้านข้างนะครับก็ ไม่ยากนะครับเข้าง่ายนะครับ ตัวบนเป็นลูกหมากนะครับ ตัวล่างเป็นหูนะครับ สายบีบเลี้ยวนะครับรูเดิมอยู่ด้านนอกนะครับ แต่ผมไปเจาะอยู่ด้านในเพราะว่าต้องการให้วงมันแคบกว่าเก่านะครับ เพราะเวลาเราเหยียบจะได้ไม่ลึกนะครับด้านหน้านะครับที่ทำต่อไปไว้นะครับ ก็จะทำต้องสองด้านนะครับ สายเบรกนะครับที่ทำมานะครับตัวนี้ใช้พานนะครับ อาจจะมองยากนิดนึงนะครับ นะครับเบรกเพลานะครับตัวนู้น ก็มีสปริงเกาะดึงกลับนะครับ เบาะเป็นของตัว เบาะเป็นของคูโบต้านะครับสามารถเปิด เช็คได้เติมน้ำมันเครื่องนะครับเติมน้ำมันโครงได้นะครับ โครงหลังคานะครับเป็นของ รถเกี่ยวข้าวคูโบต้า DC นะครับตัวนี้ ราคาพันต้นๆนะครับก็ เหมาะแก่การเอามาดัดแปลงนะครับราคา ไม่แพงมากนะครับ ตัวนี้เป็นชุดยกสายพานนะครับ ใช้มือด้วยนะครับแล้วก็มีชุดคลัตช์นะครับอย่างที่บอกที่แรกนะครับ ก็เวลาเรายกนะครับ ตัวนี้ใช้สปริงตัดต่อนะครับ เวลาเหยียบเราจะได้เหยียบได้นะครับตัวนี้เป็นตั้งสายพานด้วยนะครับ ลูกกลิ้งนะครับ การสายพานดิ้นแล้วก็ไว้ตั้งสายพานเวลาเราสายพานเราหย่อนด้วยนะครับเพราะว่า บางครั้ง เราไม่ต้องขยับเครื่องนะครับเราทำ ร่องตัวนี้เอาไว้นะครับ ร่องไว้ขยับนะครับ สามารถ ดันลูกกลิ้งลงได้นะครับตัวนี้เป็นปั๊มไฮดรอลิกนะครับที่หาซื้อได้ใน เพจต่างๆนะครับรถไถนาดัดแปลงนะครับ ก็ต่อสายพาน ด้านในนะครับ ถังเก็บนะครับ ที่ดันสายพานนะครับ ก็รายละเอียดก็ค่อนข้างจะเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็อยากมา บอกเล่าหรือว่าแบ่งปันนะครับ เผื่อเพื่อนๆนะครับในช่อง YouTube นะครับหรือเพื่อนๆเกษตร ที่กำลังจะทำรถไถนาดัดแปลงอยู่นะครับ เป็นแนวทางในการ ต่อนะครับหรือว่าสร้าง ให้ดีๆยิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับโครงรถไถนานะครับตัวนี้ เป็นชุดเก้าเกียร์นะครับจะมองยากนิดนึงเลยผมต้องทำตัวประคองด้วยเพราะว่า มันโยกนะครับถ้าเราไม่โยกจะเข้าไม่ได้นะครับ ด้านหลังนะครับด้านล่างนะครับ บางคนก็เป็นงานสร้างนะครับตัด ครับก็ ภาพรวมๆนะครับสำหรับรถไถนาดัดแปลงทำจาก โครงเต่าสวมมงกุฎนะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็หวังว่านะครับจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อน ในช่อง YouTube หรือว่าเกษตรกรหรือว่า คนที่กำลังจะทำนะครับ เพื่อเป็นแนวทางไปต่อยอดนะครับให้ดีๆยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับโครงเจ้าของรถนะครับ ก็ขอจบคลิปนะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ